กลับมาสนทนากันต่อนะครับในรายการหนี้แผ่นดินสุขภาพดีกับพรีมาวันนี้เรากำลังสนทนาอยู่กับรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุพรตรีพงษ์กรุณาจากภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับจะมาหยุดท้องร่วงกันนะครับคงต้องดูถึงการป้องกันไม่ให้เป็นซะจะดีกว่าไปรักษานะครับแต่เมื่อเป็นแล้วก็สามารถที่จะรักษาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก่อนจะไปถึงการรักษาเนี่ยความจริงไม่เป็นเลยเนี่ยจะดี
ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะมาคุณหมออยากจะโปรโมทวิธีการป้องกันไม่ให้เป็นท้องร่วงท้องเสียเนี่ยได้ยังไงบ้างครับเพราะว่าผมว่าทุกวันนี้มันก็เป็นโรคที่แม้แต่ผู้ใหญ่เองโอกาสที่จะเกิดมันก็ง่ายมากเลยนะฮะยิ่งถ้าเกิดใครทานอาหารนอกบ้านแล้วไม่ได้เห็นกระบวนการขั้นตอนในการปรุงอาหารนั้นมากับตาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะจริงค่ะ
ฮะ
ค่ะ คือจริงๆการป้องกันเนี่ยง่ายมากเลยก็คือ คือการรับประทานอาหารที่สุกสะอาดนะคะ
ฮะ
แล้วก็ทำใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วก็น้ำดื่มที่
ซึ่ง ซึ่งมันมันเหมือนฟังดูง่ายแต่มันก็ยากนะฮะ
สะอาด ใช่ค่ะใช่
ยิ่งถ้าเราไปทานข้างนอกอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้แล้วมันอุบิเหตุขึ้นมาก็อ่าวันรุ่งขึ้นก็คือท้องเสีย
ใช่ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือก
อืม
เอ่อ ร้านที่ดูแล้วเนี่ย เอ่อไว้ใจได้สะอาดนะคะ
สะอาด
เพราะว่า
อืม
เอ่อ ก็เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ไม่สะอาดนะคะ หรือว่ามันไม่สุกนะคะ อย่างเช่นว่าเราไปทานอาหารปิ้งย่างบางทีเรานึกว่าสุกหมดแล้ว
อืม
แต่ข้างใน ถ้าเกิดข้างในมีส่วนที่ไม่สุก
อืม
ก็อาจจะมีเชื้อโรคเนี่ยปนเปื้อนมาได้นะคะ
อืม อืมอืม
ก็คือเหมือนว่าถ้าเราแบบว่ายึดหลักรับประทานอาหารที่สุกสะอาดแล้วก็ใหม่ๆ อันนี้ แล้วก็น้ำดื่มสะอาด
อืม
อันนี้ก็จะช่วยได้ป้องกันได้มากนะคะ
อืม หลังๆมานี่นิยมพวกผงพวกผักกันนะฮะซึ่ง <chuckles>
ใช่ค่ะ
อ่าบางทีก็เหมือนกับว่าจะเน้นให้มันแหมอุดมในเรื่องของโภชนาการแต่บางทีก็อาจจะไม่สะอาดเรามั่นใจว่าเราล้างสะอาดแล้วแต่บางทีมันก็ยังไม่สะอาด
ค่ะ ค่ะ
ฮะมีโอกาสที่จะท้องเสียจากการทานอาหารเหล่านี้ไหมฮะบางคนแหมต้องการจะ ดู healthy เอ่อ health conscious อะไรอย่างเงี้ยฮะเออครับ
อ่าค่ะ ก็อย่างที่เรียนนะคะว่าถ้าเราล้างไม่สะอาดนะคะ ก็มีโอกาสที่ว่าจะมีเชื้อปนเปื้อนมานะคะ
อืม
แต่เชื้อหลายชนิดเนี่ยก็จะมักจะปนเปื้อนมาในพวก
อืม
เอ่อ พวกเนื้อสัตว์ พวก เอ่อ เป็ดไก่นะคะเอ่อนะคะ
ครับ
แล้วก็พวกไข่ ไข่ดิบอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
อ่า ก็จะปนเปื้อนมากับสิ่งเหล่านั้นเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะนะคะ
อือฮึ
ค่ะแต่ก็ยังไงก็ต้องเน้นตรงนี้ค่ะแล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องการล้างมือนะคะ
ครับ ครับ
เพราะว่าการล้างมือเนี่ยจะสำคัญมาก
อืม
เพราะว่า
ก่อนทานอาหาร
ก่อนรับประทานอาหารแล้วก็หลังเข้าห้องน้ำนะคะ แล้วก็ก่อนปรุงอาหารนะคะ
อืม
อันนี้ก็สำคัญมาก
อือฮึ
ถ้าเราล้างมือแล้วก็ต้องล้างด้วยสบู่ด้วยนะคะ
อืม
ไม่ใช่ล้างน้ำเปล่าเฉยๆนะ
อืม
ถ้าเราล้างด้วยสบู่เนี่ยก็จะช่วย
<chuckles>
เอ่อลด
อืม
เอ่อ เอ่อ ลดเชื้อที่มาปนเปื้อนบนมือเราได้มากนะคะหรือกรณีที่ว่าไม่มีสบู่ก็ใช้เจลล้างมือที่มีแอลกอฮอล์นะคะ
อืม ฮะ อืม
ค่ะอันนั้นก็จะช่วยฆ่าเชื้อโรคไปได้ เอ่อปริมาณเยอะค่ะ
อืม ครับคือบางคนทำคือมันต้องมีความพอดีเหมือนกันนะฮะบางทีมันเป็นเรื่องเหมือนกับการเข้าสังคมนะคุณหมอ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ถ้าเราเป็นมากเป็นหนักอยู่คนเดียวเขาก็บอกว่าวิตกจริต
อ๋อ ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะ
<laughs> ใช่ไหมครับมาแบบตลอดทุกขั้นตอนในการล้างมืออะไรอย่างเงี้ยเออจะดูเป็น obsessive ไปอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าอย่างอย่างอ่าไปบางทีไปที่ร้านอาหารแค่แค่จับทิชชู่มาเช็ดช้อนอ่าก่อนจะวางที่จานแค่นี้พอไหมฮะ
อืมค่ะ ค่ะ
คือเราก็ไม่บางทีอ่ะวันนี้พูดตามตรงผมก็ไม่ค่อยแน่ใจว่ามันสะอาดพอนะฮะแต่อ่ะคนอื่นทำเราบางทีเราก็ทำตามอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ ค่ะอันนั้นส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นพวกฝุ่นพวกอะไรอย่างนั้นซะมากกว่านะคะ
ครับ
ค่ะถ้าเกิดเอ่อภาชนะที่ถ้าเกิดเขาล้างได้สะอาดแล้วก็แห้งเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่มีปัญหานะคะ
ฮะ ไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะส่วนใหญ่ก็ค่ะ
อืม ครับ แต่ก็คือแนะนำคือล้างมือ
ค่ะค่ะถ้าเกิดเราไม่ได้แบบว่าล้างบ่อยจนแบบว่าดูเป็นคนวิตกจริตนะคะแต่ว่า
นะฮะ อืม
อย่างน้อยก่อนรับประทานอาหารนะคะหรือว่าหลังเข้าห้องน้ำนะคะ
อืมอืม อืมอืม
หรือถ้ากรณีที่ว่าเป็นผู้ดูแลเด็กเล็กอย่างเงี้ยค่ะก่อนจะให้อาหารเด็กนะคะ
อืม อืม
ก่อนจะชงนมก่อนจะอย่างเงี้ยค่ะ
ไฮยีนสำคัญ
ค่ะใช่แล้วยิ่งทารกเนี่ยเน้นมากเลยก็คือต้องต้มขวดนมนะคะแค่ลวกไม่พอนะคะเพราะว่าเชื้อโรคเนี่ยจะสามารถที่จะเติบโตได้ถ้าเราแค่ลวกขวดนมนะคะ
อืม อืม อืม
อันนี้ทารกนี่สำคัญมากค่ะเพราะทารกนี่เป็นกลุ่มที่แบบติดเชื้อได้ง่ายมากแล้วก็ถ้าติดแล้วก็จะหายช้าด้วยนะคะ
สำคัญที่สุดเลย ง่ายที่สุด อืมต่างกันไหมครับระหว่างเด็กติดกับกับผู้ใหญ่ติดนะฮะความรุนแรงอย่างที่คุณหมอเมื่อสักครู่บอกดูเหมือนกับเด็กจะเป็นหนักกว่าไหมฮะ
คือก็
ติดง่ายกว่าแต่ใครเป็นหนักกว่าฮะเด็กหรือผู้ใหญ่
คือถ้าเป็นทารกเป็นก็ก็อย่างอย่างที่เรียนนะคะขึ้นอยู่กับชนิดของเชื้อด้วยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดทารกเป็นเนี่ยบางเชื้อบางชนิดก็รุนแรงมากได้นะคะค่ะ
ครับ อืมอืมครับนอกจากการป้องกันด้วยตัวเองแล้วนะครับมีเรื่องของวัคซีนในการฉีดป้องกันไม่ให้เป็นไหมครับโรคบางอย่าง
ค่ะสำหรับวัคซีนนะคะที่จะมีเนี่ยในในเด็กเนี่ยก็คือวัคซีนเนี่ยป้องกันโรตาไวรัสนะคะ
อือฮึ
ค่ะปัจจุบันนี้ก็มี
อะไรนะฮะโรตา
ไวรัสโรตาค่ะ
ครับ
คือไวรัสโรตาเนี่ยต้องขอเรียนนิดนึงว่าเป็นไวรัสที่เจอบ่อยมากในในเด็กนะคะ
อือฮึ
ทั้งในประเทศไทยเองแล้วก็ทั้งต่างประเทศเองไม่ว่าจะประเทศที่เจริญแล้วหรือประเทศที่ยังไม่เจริญเนี่ยปรากฏว่า
อืม
ตัวไวรัสโรตาเนี่ยก็จะเจอบ่อยมากนะคะ
อือฮึ
คือแม้กระทั่งในประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ยเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเขาก็ไฮยีนก็ดีนะคะ
อืม
สุขาภิบาลก็ดีแต่ก็ยังติดเชื้อโรตาได้บ่อยนะคะ
อืม อืมอืม
เนื่องจากว่าตัวไวรัสโรตาเนี่ยสามารถที่จะเจริญเติบเจริญได้ดีเนี่ยคือทนนะคะอยู่ในสิ่งแวดล้อมสมมติเราอยู่เนอร์เซอรี่หรืออยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเชื้อโรคมันก็จะปน
อืม อืม
มาปนปนเกาะอยู่แถวๆของเล่นเด็กอะไรต่างๆนะคะหรือว่าเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆนะคะแล้วมันก็จะทนอยู่ได้นานเพราะฉะนั้นถ้ามีเด็กคนอื่นไปเกาะจับเอามือเข้าปากอย่างเงี้ยนะคะก็จะติดเชื้อได้นะคะเพราะฉะนั้นก็คือก็เลยเป็นที่มาว่าเขาก็พยายามที่จะทำวัคซีนเนี่ยป้องกันเชื้อไวรัสโรตานะคะ
อืม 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 ครับ
ค่ะเราเรียกว่า ไวรัสโรตาเนี่ยนะคะ
มันฉีดกี่ครั้งยังไงฮะแล้วมัน
เออมันเป็นวัคซีนชนิดหยอดนะคะค่ะเป็นวัคซีนชนิดหยอดนะคะเคยได้ยินว่าเรื่องการหยอดโปลิโอใช่ไหมคะค่ะค่ะเป็นวัคซีนชนิดหยอดนะคะ
อืมครับ อือฮึอืม อาใช่ครับใช่ๆ อืม
ซึ่งก็จะต้องให้ในเด็กเล็กนะคะ
อือฮึ
ค่ะก็มี
ตั้งแต่กี่ขวบยังไงอะครับ
อ๋อตั้งแต่ช่วงสองเดือนแรกเลยค่ะ
ครับ
ค่ะก็คือในบ้านเราเนี่ยก็มีทั้งหมดเอ่อสองยี่ห้อนะคะใน
อือฮึ
แล้วก็ในทั่วโลกก็มีประมาณสองยี่ห้อหลักๆนะคะ
ครับ
ก็ก็เอ่อแต่ยี่ห้อหนึ่งก็จะต้องหยอดสองครั้งนะคะ
อือฮึ
แต่อีกยี่ห้อหนึ่งเนี่ยหยอดสามครั้งนะคะ
อืม
นั้นโดยทั่วไปก็คือสองเดือนสี่เดือนหรือว่า สองเดือนสี่เดือนหกเดือนอย่างนี้นะคะแล้วก็เสร็จค่ะ
แล้วก็เสร็จ อยู่ได้
ค่ะ ก็มีภูมิคุ้มกันได้ แต่ยังไงก็ตามเนี่ย
จนถึงกี่ปีอะฮะหรือต้องต้องทำอีกไหมฮะหรือว่ามัน
เออไม่ไม่ต้องทำนะคะเพราะว่าจริงๆโรตาไวรัสโรตาเนี่ยก็คือเป็นเชื้อที่ติดในเด็กเล็กนะคะ
เป็นแบบครั้งเดียว
ต่ำกว่าห้าปีนะคะ
อ๋อ ฮะ
ทีนี้ก็คือว่าแต่ว่าเราก็ต้องมีทราบนิดนึงว่ามันไม่ได้ป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
อือฮึ
บางคนคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ ก็หยอดป้องกันไปแล้วนะคะทำไมยังติดเชื้อไวรัสโรตามาได้อีกนะคะ
อืม อ่ามันมีโอกาสเหรอฮะ
ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยป้องกันการติดเชื้อได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นแสดงว่าอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยังติดเชื้อได้อยู่นะคะ
ก็ยังมีช่องว่างให้พัฒนามาสู่วัคซีนที่สามารถป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ แล้วก็อีก ค่ะแต่ว่าสิ่งที่เขาเน้นย้ำก็คือว่าป้องกันถ้าเป็นแล้วเนี่ยป้องกันไม่ให้รุนแรงได้เนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คือว่าหมายว่าก็เป็นก็อาจจะไม่ต้องไปนอนโรงพยาบาลนะคะ
อืม อืมคือถ้าถ้าหยอดมาแล้วแล้วบังเอิญเป็นเนี่ยจะไม่เป็นหนัก
กัน ค่ะใช่คือค่ะ อาจจะไม่เป็นหนักค่ะค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่
อืม อืม
วัคซีนเท่าที่มีอยู่ในในปัจจุบันนี้นะคะ ก็จะมีแค่ วัคซีนป้องกันโรตาตัวเดียวนะคะ
โรตา ครับ
ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยณขณะนี้ยังไม่มีนะคะค่ะ
ยังไม่มีของผู้ใหญ่แล้วฮะผู้ใหญ่อยากฉีดบ้างได้ไหมฮะ
อ๋อ
หรือว่าหยอดไม่มี
ไม่ได้ค่ะเพราะว่าวัคซีนตัวนี้เนี่ยใช้เขาห้าม
ผู้ใหญ่นี่ต้อง
คือว่าถ้าจะให้ก็ต้องให้ตั้งแต่ในเด็กเล็กคือว่าถ้าเกินแปดเดือนแล้วห้ามให้นะคะ
<laughs> อืม
เพราะว่ายังไม่แน่ใจเรื่องว่ามีความปลอดภัยเพียงพอที่จะให้ในเด็กโตกว่าแปดเดือนหรือเปล่านะคะค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำตามคำแนะนำที่เขาได้ทำการศึกษาวิจัยมาอย่างดีนะคะ
อืม อืมครับ นะฮะ ครับ ครับของผู้ใหญ่ก็คืออยู่ที่ไลฟ์สไตล์อย่างเดียววิธีการใช้ชีวิตอย่างเดียวเลยมีวิธีอื่นในการป้องกันไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ แต่ก็โชคดีว่าไวรัสโรตาเนี่ยมันไม่ได้เป็นกับผู้ใหญ่ไงคะเพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็มีภูมิคุ้มกันไปแล้ว
อือฮึอืม
อาจจะตอนเด็กๆเคยเป็นไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการหยอดในผู้ใหญ่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรแถมก็มีความเสี่ยงต่อเรื่องเอ่อความเอ่อผลข้างเคียงอะไรต่างๆได้นะคะ
อืม อืมอืม อืม อืม อืมอืมอืมร่างกายของเราเนี่ยมันสามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาเองได้ไหมครับเหมือนกับว่าพอเราแพ้แบคทีเรียหรือว่าไวรัสตัวนี้ไปแล้วเนี่ยครั้งหน้าจะไม่เป็นอีกหรือว่าไม่ไม่มีระบบแบบนั้นฮะในร่างกายของเรา
อ๋อค่ะก็อย่างอย่างสมมติยกตัวอย่างเอาไวรัสโรตาเนี่ยนะคะ
อะฮะ
แล้วกรณีที่เด็กที่ติดแล้วเนี่ยนะคะก็จะมีภูมิคุ้มกันได้ได้ได้บ้างนะคะแต่เนื่องจากว่า
อืม อือฮึ
ไวรัสตัวนี้มันมีหลายสายพันธุ์นะคะพอมีอะไรที่ก็ตามที่มีหลายเขาเรียกว่ามีซีโรไทป์หลายหลายสายหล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 ายชนิดปุ๊บเนี่ย
อือฮึ ครับ
มันก็จะมี สายพันธุ์อื่นๆที่เข้ามาทำให้เราท้องเสียได้อีกเหมือนกัน
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อก่อนที่มีก่อนจะมีวัคซีนเนี่ยนะคะก็จะพบว่าเด็กที่เป็นไวรัสโรตาเนี่ยก็จะเป็นซ้ำได้นะคะอาจจะเป็นซ้ำได้
อือฮึ อืม
สองถึงสาม ครั้งนะคะหลังจากนั้นก็จะมีภูมิคุ้มกันเกิดขึ้นนะคะ
อืม อืม อือฮึอือฮึ
ค่ะก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าในแบคทีเรียเองเนี่ย
ครับ
เราเป็นแล้วเราเป็นซ้ำได้ค่ะ
อืม
นะคะเพราะว่าแบคทีเรียเองก็จะมีหลายสายพันธุ์มากเหมือนกันในแต่ละเชื้อแล้วก็ไม่มันไม่ไม่ได้สร้างภูมิคุ้มกันนะคะ
อืม อืมอืมอืมอะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเรื่องสุขอนามัยอย่างดีค่ะใช่ค่ะ
อย่างเดียวเลยนะครับมันดูจะมีเยอะแยะไปหมดเลยทั้งแบคทีเรียกับไวรัสที่มีโอกาสเข้ามาอยู่ในร่างกายของเราแต่อาการที่ออกนี่มันแตกต่างกันไหมครับคุณหมอครับ
ก็ต้องเอ่อเรียนว่าถ้าเป็นไวรัสเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีไข้มีอาเจียนเยอะนะคะแล้วก็มีท้องเสียนะคะ
อืม อืม นี่คือเป็นไวรัสอืม
ค่ะใช่ค่ะทีนี้ถ้าก็แบคทีเรียเนี่ยก็จะมีหลายหลายแบคทีเรียก็จะมีสองกลุ่มใหญ่ๆก็คือถ่ายเป็นน้ำคล้ายๆไวรัสก็มีนะคะ
อือฮึ
หรืออาจจะถ่ายเป็นมูกเลือดอย่างที่ได้เรียนไปแล้วนะคะ
อืมอืม
ค่ะเพราะฉะนั้นในกลุ่มที่ถ่ายเป็นน้ำเนี่ยก็จะอาการคล้ายๆกับไวรัสเหมือนกันเพียงแต่ว่าอาการอาเจียนอาจจะไม่ได้รุนแรงมากเท่ากับในของไวรัสนะคะ
อือฮึ อืม ถ้ามีอาเจียนด้วยมีไข้หน่อยๆด้วยนี่คือไวรัสละไม่ใช่แบคทีเรีย
ค่ะ ค่ะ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  ค่ะค่ะ
อืมครับ เอ๊ะ เราเข้าถึงยาไอไวรัสที่หยอดเนี่ยกันได้มากน้อยแค่ไหนบ้างครับ ปัจจุบันในประเทศไทย
อ๋อค่ะค่ะก็ต้องเรียนว่า
การเข้าถึง
การเข้าถึงเนี่ยก็ยังเป็นแค่ส่วนน้อยนะคะ
อืม
เนื่องจากว่าอย่างกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะคะก็จะกำหนดให้มีวัคซีนภาคพื้นฐานนะคะหรือว่าภาคบังคับเนี่ยนะคะ
อืม อือฮึ
ก็คือว่าเป็นความเป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญอันดับต้นๆนะคะ
อืม อืม
นั้นก็คือจะมีวัคซีนฟรีเนี่ยค่ะกลุ่มหนึ่งอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นคอตีบไอกรนบาดทะยักโปลิโอนะคะ
อืม อืม
ตับอักเสบบีอย่างเงี้ยนะคะไข้สมองอักเสบนะคะอันนี้ก็จะเป็นวัคซีนที่ภาคบังคับก็คือว่ารัฐบาลเนี่ยหรือว่ากระทรวงเนี่ยให้ฟรี
อืมอืม อืม อืม
แต่ว่าอันนี้ก็คือวัคซีนกลุ่มโรต้าเนี่ยก็คือเป็นวัคซีนเผื่อเลือกก็คือว่าใครก็เมื่อคุณพ่อคุณแม่ได้ฟังข้อมูลที่คุณหมออธิบายให้ฟังแล้วเนี่ย
อืม อืม
สนใจอยากจะหยอดนะคะ
อือฮึ
ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเองเสียค่าใช้จ่ายเองตรงนี้นะคะ
อืม มันแพงไหมอะครับ
ค่ะก็ก็มีราคาแพงระดับหนึ่งอะค่ะนะคะ
อืม ครับแต่ก็คือแนะนำ
ค่ะ ก็คือค่าก็
เหมือนกันถ้าเกิดว่า
ถ้าสามารถที่จะ
ครอบครัวสามารถที่จะ
ค่ะใช่ค่ะ
พอจะจ่ายได้ก็หยอดไว้ดีกว่า
ค่ะ ค่ะค่ะใช่ค่ะ
อืม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ อย่างน้อยมันก็ป้องกันได้
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับครับ แล้วถ้าเกิดว่า ทรัพย์ไม่พอ เรามีวิธีป้องกันไม่ให้ไปเจอกับโรตาไวรัสเนี่ยยังไงได้บ้างครับ ในกลุ่มเด็กเนี่ยฮะ
ค่ะก็จะต้องล้างมือค่ะอย่างที่บอกแล้วเพราะว่าโรตาไวรัสเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้มากับอาหารน้ำค่ะส่วนใหญ่ก็มากับ
อืม อืม
เชื้อที่ติดมือเรามานะคะ
อืม
แล้วทุกครั้งที่จะให้อาหารเด็ก
แล้วมันกระจายอยู่ที่ไหนยังไงบ้างอะฮะ
ส่วนใหญ่ก็คืออยู่ ใน ก็คือว่าเด็กเวลาถ่ายใช่ไหมคะก็ผ้าอ้อมอะไรเงี้ยนะคะบางครั้งเราก็เปลี่ยนกันแถวๆนั้นเลยใช่ไหมคะ
อืม อืม อือฮึ
ในในห้องนั่งเล่นในห้องอะไรต่างๆอะไรเงี้ยก็คือเชื้อมันก็จะปนเปื้อนมือเรามือคนเปลี่ยนได้แล้วก็อาจจะหลังจากนั้นก็จะปนเปื้อนต่อตามที่มือเราเอาเชื้อไปเนี่ยค่ะนะคะ
อืม อืม แต่ แต่จุดกำเนิดของมันอยู่ที่ไหนฮะ โรตาไวรัส
ก็อุจจาระค่ะอ๋อค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะก็คือติดต่อจากอุจจาระของเด็กที่เป็นนะคะ
อ๋อมาจากอุจจาระ อืม อืมแต่ถ้าเรากำจัดหรือว่าดูแลไม่ดีพอมันก็คือกระจายอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็เนื่องจากว่ามันติดง่ายมากไงคะ
อ๋อ อืม
คือเรารับประทานเชื้อไปไม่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 ต้องไม่เกินร้อยตัวเราก็เราก็สามารถจะติดได้แต่ว่าผู้ใหญ่เนี่ยมีภูมิแล้วเนี่ยผู้ใหญ่ก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับไวรัสตัวนี้นะคะ
อืม อ๋อแต่เด็ก
แต่ผู้ใหญ่ก็อาจจะค่ะใช่ค่ะแต่ผู้ใหญ่ก็อาจจะไปเสี่ยงกับเรื่องของเชื้อแบคทีเรียกับไวรัสตัวอื่นๆค่ะใช่ค่ะ
ฮะ ตัวอื่นๆอืมแต่โรต้านี่คือเด็กอย่างเดียวเลยที่จะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะค่ะ
ออกอาการเร็วกว่า
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็เป็นหนักกว่าด้วยเหมือนกัน
ค่ะใช่ค่ะ
อืม ครับ อืม มี วัคซีน ตัวอื่นด้วยไหมครับที่กำลังมีการศึกษาอยู่ตอนนี้ในเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลเรื่องท้องร่วงเนี่ยฮะ
ค่ะก็จะมีที่กำลังพัฒนาอยู่เนี่ยเข้าใจว่าจะมีเรื่องของอหิวาอะไรเนี่ยนะคะก็มีก็มีการศึกษาอยู่นะคะ
ครับ อือฮึ
ค่ะ
อืม
แล้วก็เอ่ออย่างอื่นๆก็ยังไม่ไม่ชัดเจนนะคะ
อืมครับเอาละครับก่อนที่เราจะไป
ค่ะ
ติดตามในช่วงต่อไปถึงวิธีการป้องกันรักษานะครับถ้าเกิดว่าป่วยเป็นท้องร่วงแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับเรา ได้ทราบถึงการป้องกันกันแล้วนะครับจากมุมมองของรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุพรตรีพงษ์กรุณาภาควิชากุมารเวชศาสตร์จากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนที่จะมาปิดท้ายกันในช่วงหน้านะครับเรามี โรคกระเพาะอาหารชนิดไม่มีแผลนะครับเป็นเป็นบุ๊กเล็ตมาแจกให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับมีอยู่ห้าสิบเล่มนะครับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถที่จะโทรศัพท์มาได้ทางหมายเลขที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอในขณะนี้นะครับเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปและส่งหนังสือเล่มนี้ไปให้นะครับโรคกระเพาะอาหารชนิดไม่มีแผลนะครับโดยศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์อุดมคชินทรจากภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาปิดท้ายกันถึงวิธีการป้องกันรักษาวิธีการรักษากันบ้างนะครับแนวทางการรักษาถ้าป่วยเป็นท้องร่วงว่าจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับกับรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุพรสักครู่หนึ่งครับ